สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็พบกับผม Op WEERAPOL แล้วก็เกม Call of Duty แล้วนะครับ วันนี้เราก็มากันที่ Battle Royale ในโหมด Duo นะครับผมกับ Map Isolate นะครับ ก็ตอนนี้ผมมากับใครก็ไม่รู้นะฮะ แล้วเขาเป็นคนโดดด้วยนะครับ เขาเป็นคนโดดด้วย อ่า ตอนนี้ผมจะแอบฟังเขานะฮะ แต่ว่าผมจะไม่เปิดไมค์ตัวเอง <laughs> คุณหนึ่งสองสามอะไรเนี่ย คุณหนึ่งสองหนึ่งสามอะไรสักอย่างนะฮะ เปลี่ยนอาชีพก่อนนะครับ เป็นสเกล
Welcome to Battle Royale.
เพราะว่ารู้สึกว่าถนัดนะฮะ
About to start.
ไปกันเลย
Time for the mission. Get ready.
Battle Royale โดดร่มพร้อมกันสองคนนะครับ ผมต้องเป็นคน อ่า จะจะโดดไปกับเขานะ เขาเป็นคนโดด เขาเป็นคนพาโดด ลงไหนเฮีย Biology Lab ก็ได้ เฮียแกอาจจะมีแผนตรงไปลงไหนสักที่นะฮะ ก็ตามเขาไป เราต้องโปรเทคเขานะฮะ เฮ้ย อืม Q House โอเค ฉีกไป ฉีกกันไปต่างคนต่างฟาร์มของนะฮะ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ปืนเลยนะครับ แต่ว่า อ๋อ ได้แล้วได้แล้ว เป็น เอ็ม สิบสาม โอเค กำลังอยากได้เลย อีกอันหนึ่ง ปืน ปืนกลเบานะฮะ แล้วก็เฮียแกมาเอากระเป๋าแปดไปแล้ว ผมก็ใช้กระเป๋าเก่าแกก็ได้ เป็นกระเป๋าหกนะฮะ พอดีแย่งกันฟาร์มของไปหน่อย ก็ เกาะนะฮะ เกาะดำ ไหนลองไปฟาร์มตรงอื่นสิ จะได้ไม่แย่งกันนะฮะ เอาลูกบ้องหลามมาติดตัวสักอันหนึ่ง กระสุนสไน ก็โอเค พกติดไว้นะ ไอ้นี่มันปีนออกไปได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ ตอนนี้ผมขออนุญาตตรวจคนก่อนนะฮะ
Exploration begins.
มีคนนึงนะครับ ผมต้องตามไปฆ่าแล้ว ดูท่าเฮียแกไม่น่าจะรู้ว่า มีคนอยู่ แต่ตอนนี้ เฮียแกน่าจะรู้แล้ว และเฮียแกวิ่งตามหมาไปนะฮะ ผมก็จะตามหมาไป เยี่ยม มีการสู้รบ ตบสู้ ขับสู้อะไรกันเกิดขึ้น เฮ้อ เฮียแกตึงอยู่นะ มีการยิงกันนะฮะ แสดงว่าคนชุกชุมอยู่ เยี่ยม ทำการจกนะฮะ โอ้ เฮียแกตึงอยู่นะ มี เอ็ม โฟร์ ด้วย ไม่เอาหรอก
Chip terminal is almost ready. Exploration begins.
ไม่มีใครแล้วนะครับ ผมกำลังคิดว่าผมต้องไป อัพ skill แต่ว่าจุดอัพ skill ยังไม่เปิดเลย และตอนนี้เราก็อยู่นอกวงกันด้วยนะฮะ แต่เหมือนจะเห็นรถแวบๆ นั่นไงรถ
The safe zone is collapsing.
นี่นะฮะรถ แต่ไม่รู้เฮียแกจะไปหรือเปล่า จะไปอัพ skill ไปไหม ไปบอ น่าจะกำลังวิ่งมานะฮะ โอเคเยี่ยม ก็ค่อนข้างจะทางขรุขระมากเลยนะฮะ ผมปักหมุดถูกหรือเปล่า โอ้วันนี้เกมกระตุกด้วยอ่ะ น่าเศร้า so sad so sad ปักหมุดถูกอยู่ ไม่ sad ละ นั่นนะฮะ จุด up skill มีตีนด้วยนะครับ
Airdrop incoming. Exploration begins.
เหมือนเฮียแกจะเจอใครสักคนหนึ่ง แต่ว่าเฮียแกกำลังเล็งอยู่นะ อ้าว เฮียไม่อัพเหรอ วิ่งมาจกนะฮะ
Airdrop has been delivered.
อ๋อ เฮียแกกำลังเล่นไอ้นี่อยู่ อ้าว ไม่อัพ skill เหรอท่าน หมาท่านจะได้มีสามตัว ไป จุดต่อไปก็คือผมว่าผมจะไปเอา AirDrop นะฮะ ประมาณ สองร้อย เมตร ซึ่งอยู่ไกลมากๆ ก็ค่อยๆเดินทางไปนะฮะ โว้ย Holy shit โอ้ ฉันละสงสารรถจริงๆมาใหม่บอเออ โหดร้ายมาก ขับรถตกเหวนะฮะขับรถตกเหว โอ้ยทำไมทางอุปสรรคมันเยอะขนาดนี้ท่านผู้ชม ใกล้จะเข้าวงแล้วนะฮะ เป็นอันที่รู้กันนะครับว่าแมตช์นี้เนี่ยต้องบอกว่า วงมันโหดมากนะครับมันมันเคลื่อนตัวเร็วมาก คิดจะหุบมันก็หุบเลยนะ มีตีนมีตีนมีตีน ไปฆ่าเฮียไปฆ่า โยนหมาไปฆ่ามัน อยู่ในบ้านยิง เรียบร้อย perfect จกเอามันยังไม่ตาย มีรอยเท้าอยู่ข้างบนน่าจะเป็นของเขานั่นแหละนะฮะ มีการกระตุกนิดหน่อยของเกม เยี่ยม ก็มีตีนฝั่งนี้อีกตนหนึ่ง เฮียเข้าไปบวกแล้วโอ้โหรวดเร็วมาก ตึงมากฮะ ไปขึ้นรถต่อเราไป airdrop เรามีเป้าหมายไป airdrop
Exploration begins.
มีคนนึง หมดแม็กเลยเยี่ยมไปเฮียไปจกไป ไปบอก เราต้องอ้อมหุบเขานี้ เพื่อไปยัง airdrop ของเรา ต้องบอกได้เลยว่าเป็นหนทางที่ค่อนข้างจะ holy shit มากนะ <laughs> เออนี่แหละ เฮียมันมันจะงงคงจะงงนะว่าพามาอะไรของมัน ฉันพาเฮียมาลำบาก ถึงแล้ว ยังไง airdrop จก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  ใช้เกาะทองเร็วๆเอาเฮียไม่จกเหรอเฮีย
Exploration begins.
มีคนนึง อยู่ตรงนี้
Airdrop has been delivered.
หมาวิ่งไปแล้วนะครับ ตามหมาไป หมากำลังจะเลี้ยวขวา มันยิงหมาแล้ว โอ้ ยังไม่ตาย เยี่ยม จบครับ จบไปเรื่อยๆเลยนะฮะ ตรงนี้ก็เหมาะแก่การมาทำอะไรสักอย่าง <laughs> ปักหลักอยู่นี่เลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าเราได้เข้าวงแล้วนะฮะ เราปลอดภัยแล้ว
Exploration begins.
มีตีนอยู่ทางนี้ มีตีนอยู่ทางนี้ครับ เร็วๆ let's go let's go รู้สึกว่าจะเห็นอยู่สองตีนนะ แต่ว่าเฮียแกน่าจะฆ่าไปแล้ว อีกคนนึงอยู่ในบ้านครับ อีกคนนึงอยู่ในบ้านนะฮะ ต้องตามรอยเท้าไป เพราะว่า skill ผมจะมองเห็นรอยเท้านะฮะ จบครับ ได้ เอ็ม โฟร์ มาใช้
Chip terminal is almost ready.
มายืนอัพเกาะอะไรอยู่ตรงนี้เร็วๆ เอ็ม โฟร์ ก็น่าจะดีกว่า เอ็ม สิบสาม มั้ง อู้กระบอกเขียว ไหนดูหน่อยสิ อ้าว ไม่เห็นเขียวเลย โอเคฮะ เราไปกันต่อกับที่ไหนดี เฮ้ย เฮียโยนมาอีก แล้ว
The safe zone is collapsing. Exploration begins.
อ้าว แล้ว skill ผมไม่เจออะไรนะฮะ กำลังมีไอเดียว่าจะไปจก AirDrop ที่อยู่ห่างตรงนี้ประมาณ สามร้อย เมตรนะครับ แต่ว่าเราจะต้องเอารถไป มี sniper ด้วย ก็เก็บกระสุนมาก่อน แต่ว่ายังอยากใช้บ้องหลามอยู่นะฮะ ผมกำลังมีไอเดียว่าผมอาจจะต้องวิ่งไป เพราะว่า AirDrop มันห่างแค่ สามร้อย เมตรเองนะฮะ ตอนนี้เฮียก็ อ้าว เปิดได้ด้วยเว้ย ดีดีดี ตอนนี้เฮียแกก็อยู่หมู่บ้านนั้นนะฮะ เดี๋ยวเอาเกาะทองไปฝากเฮียแล้วกัน อีกสองร้อยเมตรนะครับผม ก็ต้องสแกนคนด้วยนะฮะ
Exploration begins.
ว่า อู้ มีสองคนอยู่ทางนู้น เรียบร้อยครับ เหลืออีกหนึ่ง คน
Airdrop has been delivered.
เราต้องหาเขาให้เจอนะฮะ แต่ว่าจกก่อน อ้อ อยู่ข้างบนบ้าน อย่าเพิ่งจก อย่าเพิ่งจกนะครับ ต้องรีบไปฆ่าก่อน ลืมไป นั่น แกไม่รอดแน่ ฮะ ตายแล้วเหรอ เวอร์เปล่า เรียบร้อยครับ เกไก่สไลเดอร์ไปเลย อีกประมาณร้อยๆกว่าเมตรก็จะถึง AirDrop แล้วนะฮะ พอดีตั้งใจมาเอา AirDrop ด้วย น่าจะอยู่อีกด้านหนึ่งของก้อนหินนี้นะครับ นี่จริงๆด้วย โอ เอ็ม จี จกนะครับ มี perk ยิงระยะไกลแล้วก็ perk boost การเล็งยิง ตอนนี้ผมมีเกาะทองแล้วก็โอเค น่าจะดีนะฮะ หาออกล่าต่อนะฮะ แต่ว่าไม่เห็นร่องรอยใครเลยนะฮะ แถวนี้ก็ต้องใช้ตัวสแกนนะครับผม เฮียจะมากับเราไหม เพราะว่าวงใหม่มันอยู่ตรงนี้นะ ไปเข้าวงดีกว่านะครับ ไปกล่องปืนข้างวง
Airdrop has been delivered.
กำลังจะ อ๋อ นี่ไง AirDrop หาเรื่องไปเอา AirDrop ดีกว่า แต่ว่าต้องมีรถสักคันหนึ่งอะนะครับ หารถก่อน ต้องมีรถสักคันหนึ่ง หรือไม่เฮียก็ไปหามาแล้วพาผมไปนะฮะ ไปเรียกเขาเฮียนี่สรุปว่าผู้เล่นเป็นผู้หญิงนี่ฮาเลยนะบอกเลย นี่สไลด์ลงไปเลย กระโดดข้าม วิ่งเข้าวงไปแล้วนะฮะ เร็วมาก
Exploration begins.
เจอใครหรือไม่ ตอนนี้ก็เข้าวงแล้วนะครับ เป็นเรื่องที่น่ายินดี ตอนแรกว่าจะหารถสรุปวิ่งมานะฮะ หึ ได้ยินเสียงแปลกๆ หืม มีการยิงกันเกิดขึ้น แกเจอบ้องหลามฉันแน่ ไม่ทัน ไม่ทันเขานะฮะ เขาเป็นโปรนะฮะ เป็น โปร Player
Chip terminal is almost ready.
นี่อีกตีนหนึ่งอยู่นี่ ฉันจะเอาบ้องหลามจัดการแก เรียบร้อยนะฮะ มัวแต่เล่นบ้องหลามโถเอ้ย
The safe zone is collapsing.
โอ้ย มัวแต่เล่นบ้องหลามทุกคน เกือบตาย มัวแต่เล่นบ้องหลาม พอแล้วบ้องหลามมันช้าไป
Airdrop has been delivered.
เกือบตายเกือบตาย เอาไว้เล่นในระยะแบบว่าที่ควรค่าแก่การเล่นดีกว่า และเฮียเราไปไหนล่ะดาเดีย
Exploration begins.
เกือบตายนะฮะ อยู่ตรงนี้คนหนึ่ง อีกคนหนึ่งอยู่นี่ครับ อยู่ตรงบ้าน ว่าจะไปเอาเอา airdrop ก่อนก็ไปจัดการมันก่อนดีกว่า เพราะว่าเขาอาจจะมาหลอยดากเราได้นะครับ คาดว่าน่าจะอยู่แถวนี้นะฮะ คาดว่านั่นไง มาจัดการเขาตรงนี้
Down to the last five teams.
ต้องรีบมาจัดการฝั่งนี้นะฮะ ก็ปีนเขาปลายปีน ปีนปลาย ปลายปีนคืออะไรวะ อ๋อ มันวิ่งไปเจอเขาพอดี มันวิ่งไปเจอเขาพอดี เจอเฮียเบอร์หนึ่งพอดีนะฮะ น่าจะจัดการไปแล้วด้วยซ้ำ
Exploration begins.
เฮียเบอร์หนึ่งน่าจะจัดการแล้วนะฮะ เพราะเขา pro player อยู่แล้ว เรียบร้อยฮะ เกไก่สไลเดอร์สุดๆ ตอนนี้มีกล่องผู้เสียชีวิตเต็มเลยนะฮะ แล้วก็วงได้ทำการจะบีบมาแล้วมาแล้ว แต่ว่าวงสุดท้ายอยู่ที่ AirDrop นะครับ ตอนนี้เหลือผู้เล่นทั้งหมด สาม คนนะฮะ ถ้าไม่รวมเฮีย pro player เฮ้ย ชิบหายแล้ว กระสุนหมด เฮียมาช่วยไว้พอดีนะครับ ขอบคุณจริงๆ เขามาช่วยไว้พอดีนะฮะ ไม่งั้นก็ซี่ไงแกไปแล้วฮะ เหลืออีกสองคนนะครับ อยู่ตรงนี้
Two teams left,
ไปแล้วเหลืออีกคน เดียวนะครับ
getting close to victory.
อีกคนนึงจะตายวงหรือไม่ หรือเฮียแกจะจัดการ หรือผมจะเป็นคนปิดฉากเกมนี้นะฮะ ก็ต้องมาดูกันว่าใครจะได้ปิดฉากคนสุดท้ายนี้นะครับ ผมก็จะโยน skill สุดพิเศษสุดพิเศษของผมลงไป
Exploration begins.
ไม่เจอใครเลย อยู่นั่นนะครับ ผมจะเอา อาร์ พี จี ลูกบ้องผมไปเล่นนะฮะ เฮียแกใช้ snipe อ่าอีลูกบ้องนี่โคตรช้าเลย เอา snipe มาเล่นซะคราวหน้า ไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่าภารกิจเสร็จสมบูรณ์แหละ แต่ว่าผมไม่ได้เป็นคนปิดปิดฉากนะฮะ เฮียแกเป็นคนปิดฉากนะครับ คุณผู้เล่น หนึ่งสองหนึ่งสอง อะไรก็ไม่รู้นะครับ เขาเก่งมากเลยนะฮะ ขอชื่นชมชื่นชม อี พี นี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ภารกิจเสร็จสมบูรณ์ไว้พบกันใหม่ อี พี หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ